สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมchriskungนะครับ อันนี้ก็เพื่อนผมครับ ดิวครับ แนะนำตัวครับ <laughs> เฮ้ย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 พูดเล่นพูดเล่น อันนี้ก็ได้มาจากขีบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ Map Adventure นะครับ นี่ก็เป็น Map Adventure ของผมที่ผมสร้างครับ Map กากๆไม่ต้องไปสนนะ ใครอยากดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดด้านล่างนะ อันนี้ก็เป็นป้ายนะ อ่าน Welcome to Durema Temple กูไม่อ่านแล้ว <laughs> โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือกฎฮะ เอ้า ไปไหน กฎก็คือห้ามโกงข้อแรก 2เท่าไหร่วะ ห้ามทำลายบล็อก แล้วก็ห้ามวางบล็อก ยกเว้นอะไรวะ ยกเว้นทอสอะวางได้ แล้วก็ 3 เอ้า ไหนเคยบอกว่ากะอังกฤษ โอ้กวนตีน ห้ามอะไรวะ ห้าม game mode ห้ามบิน 4 ห้าม craft ของ 5 อะไรวะ อะไรวะ อ๋อ ก็คือกด Level กับปุ่มได้ Please don't touch the fire ก็คือห้ามแตะไฟอย่างนี้นะฮะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แตะอย่างเงี้ย โอเค ไปเลย อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะฮะ มันไม่ต้องสนหรอก This is the first place it is o block here อะไรเงี้ย ไปเลย เฮ้ย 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 ขังกูอีก อะไรนะ Make sure you not die นะ เทนแม่ง แกมมาโคตรกาก Here is some way to go to think มันมี Level อยู่ฮะ ไปหากัน ตังงี้เหรอฮะ Hey is a wish กดยังครับ เฮ้ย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 อ้อระเบิด โอ้โห เล่นซะ มีหมู มีเนื้ออยู่ไหมครับ โอเค ขอบคุณครับ ฮะ โอ้โห แม่ง โหดมาก โอเคนะ
ไม่น่าเลยทางนี้เลย
เราก็เห็น map ผมแล้ว ก็อย่าไปใส่ใจมากฮะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ปุ่มอีกแล้ว
เนื้อทำไม
ปึ๊ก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 ของเต็มเลย
จอ
เฮ้ย อันนั้นระเบิดหรือเปล่า เฮ้ย
ใช่จริงด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงคุณครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะฮิต ใช่มีระเบิดหรือเปล่า
มีฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้เปิดประตูจริงด้วยนะอ๋อ ติด
โอเคนะ
ตกไม่ได้เออได้แล้ว
นี่เจอทางแล้ว มาแล้ว
โอเคโอเคแป๊บนึง
ว้าว you can pass
อะไรเนี่ย
now let's test your skill นี่ skill โอ้
Your skill ไปคนละทาง
เฮ้ย
เฮ้ยถอย
ปกติตรงนี้มันไม่มีลาวานะ สงสัยระเบิดเมื่อกี้ แม่ง กวนตีนว่ะ
ไปดูทางก่อน ดูทางกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ดูเหมือนจะรอด
คือ ที่จริงแล้ว คือว่าระเบิดเมื่อกี้ มันทำให้ทางลาวาผิดเพี้ยน ก็ ขอโทษด้วยนะ ที่ผมต้องโกง <laughs> โกไรเดอร์
ลุยไฟอย่างเดียว
เฮ้ยเชี่ย
ตาย
เฮ้ย TP TP
ทีวีมาเลย ระวังลาวาแล้วกัน
ต้องเกียนแล้วนะฮะ
เพลงกันได้เพลงกัน
เพราะว่าเมื่อกี้ แม่ง โคตรซุยเลย
เฮ้ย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  รอดไหมอ้าวไม่รอด อย่าเพิ่งพี่ เพิ่งออกไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย ไปซะ ไปซะ
เอาไอ้บ้าเอ้ยของหายหมดเลยตก
มีของอะไรบ้างหมู แล้วเอาโน้ตบ็อกมาวางทำไม โน้ตบ็อกเป็นคะแนน
เอาแล้ว
เออ เอา
เอาตกลาวาเลย เร็วเอาของมาของตก
เฮ้ย ช่างมันฮะ
ตกลงมันไปทาง
เฮ้ย เฮ้ย ทีรีบทีวีมาเร็ว ผมจะตายแล้วเนี่ย
ไม่มีทาง
อ้าว ไม่เอาแล้ว อ่ะ จบ
เอาชื่ออยากเอาชื่อสั้นๆเดี๋ยวนี้
คือผม ก่อเกียนนะฮะ ระเบิดมันระเบิดแรงมาก
ไปต่อ
มันไปไม่ได้ฮะ คือปกติมันจะมีทางไปฮะ แต่ว่าพอระเบิดเมื่อกี้
เฮ้ยมาเจออะไร
Map ผมมันกาก เอา ตายอีก
ตรงน้ำจะตาย
ขอเกียนเถอะ เกียนนะ
ไปรอบ
เกียนแค่ทางเดียว เอา
โอเคโอเค เฮ้ยนี่มันทางอะไรอ้าวไม่ใช่
เนี่ยเจอทางแล้ว
ไหน
ทีมาเลย
ช่วยด้วย ตาย
โอเคนะนี่ก็ต้องเป็นการขอเกียนหน่อย
ถูก
เพราะว่า แม่ง
ในเชฟมีอะไรบ้าง
มีหมูอีก2อันอ่ะเอาไปอันหนึ่ง
เอามาหนึ่งอัน
เอาให้แล้ว คือพอดีว่าระเบิดมันระเบิดแมปจนไม่เหลืออะไรเลยฮะ ผมก็ต้องเกียนนิดหน่อย
ไปเร็วๆเอ้า
อะไรเนี่ย ดูเลมาเจม is on the high in the sky
ตามไป ไปเนี่ย อ่านไม่รู้เรื่อง What do you think เฮ้ย
เฮ้ยติดพิษเลย เฮ้ย รอดไหม
ยาพิษ ระวังมันยาพิษ
เอ้า โอ้ย
อ๋อ
แล้วแบบเป็นอย่างนี้นะ
ไปแล้ว เดี๋ยวครึ่งหัวใจ
รอพิษฤทธิ์หมดก่อน
โอเคโอเคโอเค
แต่ระเบิดเมื่อกี้แม่งเหี้ยมาก สัตว์แม่ง
ตก
ไม่น่าระเบิดเลย
ไม่อยู่ใต้น้ำแล้วไม่ตาย
รู้งี้น่าจะ เตือนมึงก่อนว่าดีว่าห้ามกด
ว้าว
ยังติดพิษอยู่เลยอ่ะ
52 วิเลย
ต้องลองเสียคะแนนเอ้ยมันห้ามวางบล็อก
3 2เราต้องกระโดดลงแล้ว
เฮ้ยผมกระโดดได้ด้วย
อุ้ย
ผมเจอโน้ตบล็อกอีก3อัน อีก2พูดผิด เฮ้ยตรงนี้มีของเต็มเลยมาดูดิ
กล่องอะไรบ้างเนี่ยเอาไม่มีอะไรเนี่ย
พวกเกาะอันนั้นผมเอาไปแล้ว
เอาไปด้วยเร็วๆนี่มันคืออะไร
ผมขอหมวก
ขอดาบไอรอน เอาไปหมดเลย
<laughs> อ่ะเอาดาบทองไป
แรง ตบเลย เอามาหนึ่งอัน ดาบทองไม่เอา ยอด เอารองเท้า
มีแค่เนี้ย
ไปหาทาง มันคืออะไรอ่ะ เอ้ยแย่แล้วทางนี้ไม่ปลอดภัย
ทำไมอ่ะ
ให้กระโดด ให้กระโดด ตรงนี้ปลอดภัยบ่
สงสัยต้องตัดคลิปแน่เลย แต่ไม่เป็นไร ยอมตัด ไม่ใช่ตัดจูมาด้วย
เฮ้ยเจเชฟด้วย
ไหน
โนบล็อก3อันเก็บเลย
เก็บแล้ว
เจโนบล็อก3อัน ไม่มีโนบล็อกกี่อ่ะ โอ้ยนกร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยขโมยยาทีไหม
ขโมยโห เขา
อยากโดนใช่ไหม
เฮ้ยไม่อยากไม่อยากไม่อยาก เฮ้ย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 
อะไรโยนอย่าใกล้แล้วกันที่โยนเล่น จอ
โอเคนะ เราก็
เคยพอ
ต้องไปเรื่อยๆ
เคยโยนทิ้งแล้ว
เฮ้ย
แอม
ตก ทีพี
ทีมาใครอยู่ด้านบน รอลีเดอร์ลองไปนั่งเฮ้ย ก็ตกร่วงเลย
เฮ้ยตก
ตายตก
ทีวีคิดคงริวครับ โอเค
มาผมไปบ้าง
ผมไปก่อน
ไปก่อน เดี๋ยวเด็ก โอเค
ประตูตรงนี้นี่ต้องใช้วงจรฮะ แต่วงจรไอ้เมื่อกี้โดนระเบิดไปแล้ว แบบมันมือใหม่ฮะ
นี่มันคืออะไร
ต้อง อ้าว
ไม่เห็นด้านบนเหรอริเวอร์นั่นน่ะ
อ้าวเหรอ
ห่วย
อ้าว กูโง่เหรอนี่
มาก่อนแทนที่อะไร
เย่ยูอะไร
คอมพิวด่านหนึ่งเหรอ ขึ้นไปด้าน
Temple of Rental
ไปด้านบน
เฮ้ย ไปก่อน
ปิด PVP แล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
ปิด PVP แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ปิด
เอ้าทำไมดีไม่ได้
เพราะผมล็อก จ่าย
กระโดดยอ เราเล่นไม่ตกหรอกอย่าตกกันเด็ดขาด
ครับ
อย่าตก ล็อกกัน
Welcome to Sky Jail. This place have a lot of tab.
เว้ยแล้ว
What out?
เหรอ
อะไรอ่ะ
โกลเด้นแอปเปิ้ล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ยระวังด้วย
โอ้
ยอดโคตรโหดเลยอะระวังนะ เอ้ยอย่าเพิ่งโยก
อะไรอ่ะ Golden
ลองกดปุ่มก่อนเดี๋ยว
Golden Apple เหรอ
ลองกดปุ่ม เฮ้ยอะไรอะ คืออะไรอะ
อ๋อ มันคือทำให้ไปได้ไง
อ๋อ
กดให้หน่อย
ไป
เออ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย skeleton ยอสองตัวเลย เฮ้ยมันอยู่ด้านบนอีกตัวนึง ตัวนึง
เฮ้ย จะตีผมทำไม
ตี
กล่อง เฮ้ย มีของเต็มเลย
นี่แหละ ขอรองเท้า
รองเท้า รองเท้านายมีแล้ว เอากางเกงไปเถอะ ริว เออ
ใส่เนื้อพอ อ้าวมีกางเกงด้วยเหรอ เอาเนื้อด้วยเนื้อด้วยเนื้อ
เอ้ย เอาเนื้อโน้ตบ็อกมาไว้ที่ผม
ไปนอน เลสเนีย มานอนนอนนอนเฮ้ย creeper
เฮ้ย
เห็น creeper ครับ อย่าไปจับบ้าน
ดูงี้ได้ไง
นอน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 
You may not last now there are monsters nearby.
เอ้าเฮ้ย spawner skele อยู่ด้านบน ล่วงไปซะ อุ้ย skele สวย
เฮ้ย มีคบเพลิงไหมอ่ะ
ไม่มีเลย
ก็ตอนนั้นมีได้มา
เฮ้ยขอต่อนอนบล็อกไปบูมันก่อน ไม่ได้
โอ้โห เขาบอกว่า not placing block ไอ้นี่แม่งโหดสัตว์
ตกลงมันจะได้นอนเนี่ย เฮ้ยตัวนี้สองเลย
มันมี creeper ไง มันก็เลยนอนไม่ได้
เออใช่สิ ได้สิ
ต้อง
นะ
เกียนอีกแล้ว
เนี่ย creeper มัน
อ้าว ขึ้นไปได้ด้วยอุ้ย โอ้โห
ระเบิดได้ไงวะ มานอนครับเอ้าเหลือ skeleton ช่วยด้วยจะตายแล้ว สามหัวใจสองหัวใจครึ่งนอนนอนนอนเฮ้ย skeleton ตัวนี้
เฮ้ย สเกลตัวนี้มันบั๊กอ่ะ
ใช่มัน bug อะ ปล่อยมันก่อน
มันต้องรอกลางวันอ่ะ กลางวันให้สเกลมันตายอ่ะ แล้วพอตอนกลางคืนแล้วก็รีบนอน
ให้มันตายก่อน
ช่วยไม่ได้อะต้องเกรียน
ใช่ต้องเกลียน ตายไปสักจ้า
<laughs>
ร้อนแรงครับร้อนแรง
ใช่ครับ เอ้าทำไอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ย
เข้าผิดเซิร์ฟเลย หรือเข้าสกาว
ซีพีไปเลยครับ ตกน้ำไม่เป็นไร Time set 0 ลบ5,000ดิ
คุง
นอนเลย
ไป
เอ้า
นอนนอนนอน
นอนไม่ได้ นอนไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
มาเร็ว ไปรีบนอน
อ้าว นอนได้ละ เออ ออก โอเค อ้าว เออ นอนให้เช้าเลยดีกว่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นอน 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 นอนใหม่ อ้าว ดิวไม่นอนอ่ะ
ต้องลุกใหม่ก่อน เฮ้ยอะไรวะค้าง
นอนไม่ได้เหรอ
ค้างอะ ลุกได้หรือเปล่า
ช่างมัน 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 เซฟแล้วกัน อ้าว